สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันวันที่ยี่สิบห้า เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกประมาณหกโมงครึ่งพี่น้อง บ่ทันฮอดเจ็ดโมงอยู่สิเดินทางไปเฮ็ดงานล่ะก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อ๊อดน้อย พอวันที่ยี่สิบสาม เพราะ วันไข่วันที่ยี่สิบสามวันอาทิตย์ยี่สิบสี่วันจันทร์ยี่สิบห้าวันอังคารมื้อนี้ยี่สิบห้านะครับ สองมื้อ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง นั่นหมู่นั่น เป็นจุดๆๆๆคือไข่เขานั่นเลย ไข่เขาบ่ฟัก อันนั้นคือเป็นอาหารเขานะครับ สองมื้อเขาท่านกินอาหารเป็นแล้วพี่น้อง สองมื้อสามมื้อสี่มื้อกินอาหารท่านเป็น กินเป็นบ่กินก็สังเกตนะครับวิธีสังเกตว่าลูกอาหาร ว่าลูกอ๊อดกินอาหารเป็นหรือยังสังเกตไข่เขานะครับ นี่แหละไข่มื้อนี้แหละพี่น้อง แต่ไข่มื้อนี้หายก็แปลว่าเขากินเป็นแล้วนะครับ เขาสิกินเป็นเมื่อเขากินอาหารไข่เขากินหมดไข่เขา มันจะมีค่าทางอาหารสูงนะครับ เนี่ยในบำรุงร่างกายเขาเองนะครับ มันเป็นมันเป็นอาหารธรรมชาติของเขานะครับ ที่ไข่หมู่ใดบ่ฟักก็คือ เป็นอาหารครับ เป็นอาหารโดยธรรมชาติ เมื่อเขากินไข่หมดแล้วเขาไล่กัดกันได้บ่เนี่ย ไล่กันกันตัวแก้ก็แก้แล้วเขาก็เอาอาหาร เม็ดดำๆเม็ดนะ อาหารใน เอาไข่ก็ได้ไข่ต้มสุกไข่แดงต้มสุก ต้มให้สุกๆแล้วเอาแต่ไข่แดงโยนลงไปเขาเขากินเลยนะครับไข่แดง หรือว่าให้เกล็ดก็ได้ อาหารให้เกล็ดนะครับที่มีโปรตีนสูงสูงนะสี่สิบสาม สามสิบสี่ สี่สิบเจ็ดที่ไงเนี่ย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะ ลงให้เขาเขากินข้าวเดียวไงปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ มันเอามาเอามาบิดบิดเอามาเขา เอามาบีบบีบบีบบอกให้มันเป็นละเอียดละเอียดจะปั้นเป็นก้อน โยนลงไปเป็นก้อนเป็นก้อนทอผมมือเนี่ยให้เขากินเป็นจุดเป็นจุดเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งดอกพี่น้อง อีกสองมือนะครับไข่หมดก่อนไข่หมดตั้งแต่เฮ็ดให้เขาเบิ่งตั้งแต่เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง เขากินอาหารเป็นพอดีเลย เห็นมั้ยล่ะขันเครื่องซ้ำนี่ล่ะพี่น้องขันเครื่องในซ้ำนี่ล่ะ บ่น้อยได้เนี่ยประตูขึ้นมาเนี่ย เอาลงในบ่อนั่นน่ะบ่น้อยได้เนี่ย ลงในบ่อบ่อสี่สองคูณสี่บ่น้อยได้มันอันนี้มันสี่คูณสี่ว่ะ อันพับมาสองคูณสองสองคูณสี่ก็ สองเท่า นี่เขาสิกระจายกันอยู่แบบ บ่ต้องบ่ต้องวัดขนาดบ่ต้องวัดระยะทางกับหูจักว่าทอกัน เขาสิอยู่แบบทอๆกันเลยเขาสิ ปันอาณาเขตกันอยู่นะครับ เขาสิบ่กำกายกันอยู่เขาสิเขาสิบ่ล้ำอาณาเขตกันเด้พวกนี้ เขาสิรู้จัก อยู่ไผอยู่มันนะครับ เอาตัวนั้นคือตั้งเต็กตัวน้อยไว้เถอะตัวนั้นใหญ่เลย เห็นบ่นั่นเต็กตัวนั้น เห็นบ่พี่น้องเห็นไหม กินเป็นอะไรตัวนั้นไหม ในความสมบูรณ์ของลูกอ๊อดกับบ่ทอกันเนาะ คาบเขาเป็นนะกัดเขาเป็นนะนะครับ อืม เขาอยู่ที่จักน้อยเขาลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นลอยลงนะพี่น้องใส่ได้เลยง่ายไว้น้ำสูงๆเลย แต่ก่อนผมว่าเอาน้ำไว้แค่ เครื่องเดียวสิบเส้น บ่หาเส้นบ่เป็นสิบเส้นหาเส้นหกเส้น อันนี้ประมาณสิบเส้นหมดเลยนี่พี่น้อง ทั้งตื้นเนี่ยทั้งลึกกันสิบกว่าเส้นสิบห้าเส้น เกือบยี่สิบเส้นหมดละผมว่า ทั้งตื้นทั้งลึกนะทั้งตื้น เพราะว่าบ่อกบมีทั้งบ่อตื้นทั้งบ่อลึกนะครับนะครับ นี่ มันหัวเห็นไหมผมปิดไว้ทั้งนี้มันหัวบ่สุดบิดบ่สุดเลย เดี๋ยวมันสิปิดใหม่อยู่เปลี่ยนหน้าใหม่ พอรุ่นต่อไปมันละนะครับ เห็นบ่พี่น้องเฮลิคอปเตอร์น้อย <laughs> กำลังเป็นเฮลิคอปเตอร์น้อยจอดระยายเป็นแถวปานสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้อง จอดเป็นแถวเห็นบ่ เฮลิคอปเตอร์น้อยจอดอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวใดแข็งแรงขึ้นมาจังซี่เนี่ยลองลองลองเห็นบ่พี่น้อง นี่ตัวนี้ที่เก่งก็มูเด้นี่ ที่ใหญ่ก็มูเร็วก็มูนะครับ ถากินหมูน่ะไปใหญ่ก็ถากินหมูนะครับนี่ตัวนี้ นี่ลองลองลองนี่ตัวนี้บนนี่หมูนั่นอยู่ข้างล่าง เห็นบ่พี่น้อง ห้อยขึ้นมาละ ห้อยขึ้นมาหายใจข้างบนละ ก็พัฒนาการของเขานะครับเห็นไหมตัวนั้นก็เร็วกว่าหมู ดิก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 กินขึ้นมา ลอยขึ้นบนก็ลอยล่างลอยบนลอยล่างนี่ก็ใหญ่ตัว นะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับ อายุสองวัน พอวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าวันไข่วันที่ยี่สิบสามเพาะจริงวันที่ยี่สิบสองเหรอ วันไข่ยี่สิบห้า นะครับ บนอากลากเตรียมบ่อเลยพี่น้อง เฮลิคอปเตอร์หน่อย ทั้งคือก็มีผ้าเล่นบางแดดให้เขาว่าแดดร้อนเหลือเกินช่วงนี้นะครับ แดดร้อนมากนะครับ พวกหมูรุ่นพี่เขาเป็นคาแล้วหมูเป็น แต่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหมื่นเป็นคาแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าบ่สมบูรณ์ปานใดเด้ปกติยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหมื่นได้ขายเลยเด้บางที่ได้ได้จับเลยเด้ มันแน่น มันแน่นมันก็เลยเป็นซานะครับเป็นขาซามันก็บ่อยากให้เป็นไวปานใดหรอกนะครับค่อยๆเป็นก็ได้ ว่าแต่บ่ได้สมอเลใส่ได้งานใส่งานได้เลยนะพี่น้อง นี่ บ่อนี่ก็เตรียมไว้เฉพาะนะครับนี่ ข้างๆกันนี่ ต้องให้นี่ขาก้อนท่านี่ระยะขาหกมือลงมาข้างล่างก่อนค่อยเพาะพร้อมกันเพราะว่าเพาะรุ่นต่อไปมันสิลายออกลายนะครับมันรุ่นนั่นแหละ รุ่นที่ไข่นั่นมันสิออกลายมันสิออกลายเราต้องเตรียมบ่อไว้สองบ่อค่อยพ่อนะครับ สิพ่อ อาจสิพ่อจะเครื่องนึงอะไรมันหลายนี่จังไหนเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งความเหมาะสมก่อนนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาตามนี้แหละพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องสวัสดีครับ